สวัสดีครับฟุกฟุกเอ็มเมีย
<laughs> แพทริกมาสวัสดีครับมาพบพ่อกับแม่ยกมือด้วยลูกยกมือด้วยบอกน้องด้วยเอมม่าว่าทำยังไง
ดูสวัสดีครับฟุกฟุกเอ็มเมีย
งอมาพบพ่อกับแม่เอมม่าอีกเลยเอาเอมม่าล่ะลูก
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาอีกด้วยจ้ะ
โซเฟีย
สวัสดีค่ะพบกับพ่อกับแม่อีกด้วยจ้ะ
Sin kura.
แม่เอมม่า
ว่าซินคูดา
แม่มาอีกจ้า
อืม
ว่าซินคูดา
โอ้ของป้าเข็มนี่แหละกินเลย
Nej, det är min!
นะก็ให้น้องกินด้วยไงโค้กอ่ะ
Nej.
อืม เนื้อย่างเกาหิหรือว่าหมูกระทะ หรือว่า จิ้มจุ่มเนาะพี่น้องก็ว่ากันไปแล้ว เอาแต่คนมักนะ ว้ายตาย เข้าหน้ากล้องพี่ กินชั่วโมงหนึ่งล่ะ แต่เจ้าเบิ่งดูบ้านได้พ่องอยู่สองคนเนาะอันนี้น้องกุ้งเพิ่นแล่เนื้อ เนื้อโคขุน <laughs> กุ้งเนาะเนื้อโคขุนมาให้แบบบางอ่ะ อืม แต่ไม่ได้บางบางมากเหมือนที่ร้านอาหารเหมือนบ้านแล้วคือบางและบางอีกอันนี้น้องกุ้งไม่ได้บางแต่พอดีอันนี้เบคอนให้โซเฟียกับเอมม่า เพิ่มไขมันมาสั่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำอ่า เก๊กฮวยน้ำมะตูมอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะก็นานๆมีมีทีนะกุ้งเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็มีสักแปดเก้าวันก็โอเคอยู่ <laughs> น้ำมะตูมอ่ะ กินหมูกระทะเสร็จก็จะกินของหวานจ้าของหวานก็คือ อ่ามันแจวมันเทศขาวแล้วก็เผือกอืมแซ่บๆเลยจ้าเด้อร้อนๆ ที่บ่ให้จอยกันหน่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ยังก่อเอม่า
Ingenting.
เอาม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 าเอานี่เอาจานมา
Ja, da ska jag och Emma dela.
จ้าแบ่งด้วยกันนั่นแหละคนสวยเดี๋ยวนะจะเพิ่งไปค่ะ นี่ตัวกินเบคอนสาวสวย อีกอันนึง เดี๋ยวอันนี้กำลังที่ซุกมักแห้งๆเล็กน้อยหวานมักแห้งๆว่าซั่น
Nej, du snackar med. Nej,
อ่าเบิดแล้ว
du sa det.
ไปไปกินแล้วมาเอาไหมห้ามเช็ดมือใส่เสื้อผ้าเด้อเช็ดใส่กระดาษเอาบ่ละอันนี้เอาไปเลยเตี๋ย
Ja.
ค่ะกับว่าม่วนๆได้ไหมล่ะ
Uh,
โอ้ยสาวลำปาง
mamma.
กินนั่นของหวานแล้วๆกะโซเฟียสิทา เล็บบาทาให้แม่ได้บัดนี้เห็น บาทาแม่เอม่าบ่พี่น้องสาวตีนเปิ่มเนาะโซเฟีย ทาอีหล่ะทาสีแดงอะ เช้าแล้วจ้า เมื่อคืนนี้มานอนบ้านน้องกุ้ง แม่มานอนเนี่ยสามคน เช้าแล้ว วิวดีได้บ้านน้องกุ้งก็ได้ มันร่มเนี่ยเนี่ย เด็กน้อยตื่นกันแล้ว บ่าวแพทริก
Kjenner meg.
บ่าวลำปางโอ้บ่าวลำปางสาวลำปางกับสาวบึงกาฬอ๋อสกูสลีดาอืมพี่ทำเอง อาหารเช้าน้องกุ้งทำให้ บอกว่าไม่ให้ทำไม่ทำก็ยังทำพี่น้อง อันนี้สเตนสเตนกินหมดแล้ว อืมแล้วกินเบิดแล้ว
God pølse.
ปูเพลสาปูคูนาเอาโซดาลาแก่ฟรุกุส
Ja.
อืม กินอาหารเช้ากับเด็กน้อยกันพี่น้องขนมปังนี่ละอืมขนมปังกับเนย เดี๋ยวน้อยก็กินอาหารเช้า อาหารเช้า อาหารเที่ยงนี่แหละ รวมกัน มีความสุขเนาะสุเนาะโรงเรียนปิดนี่ทั้งกินทั้งเล่นโทรศัพท์ โอ้สุดยอดว่ะ
Obey your
พริกไทยโรย
master.
เดี๋ยวนะ อย่าพูดเสียงดังเพราะเข็มทำ YouTube อยู่ อันนี้ เกลือ
Jeg har lov til å snakke fordi at jeg kan snakke.
หาเอ้ยหลานก็ได้ ขนมปังก็ต้องทาเนยก่อน ถ้าอยากผอมก็ต้องทาเยอะๆ ถ้าอยากเอออ้วนก็ต้องทาน้อยๆ มันจะกลับกันหรือเปล่านี่เราพูด โอ้ยมากก็อยากโหมันเริ่มละลายแล้วบ่ได้อยู่ในตู้เย็น ไปหามะเขือเทศกับผักอยู่ตู้เย็นน้อง กุ้งบ่มีแหม เพราะว่าเพิ่นสิไปตลาดอยู่มื้อนี้เพิ่นว่าหมดเกือบทุกอย่างว่าซั่นเลียนาแก้มใหญ่ทำไมแก้มใหญ่อะลูก
Jeg fikk sånn.
เฟิร์สซันเหรอ
Jeg skulle helt på farfar. På sånn.
<laughs> ถามหลานอีเลียนาเล่นเกมกับเอมม่าอยู่พี่น้อง อืม
Mm, å ja.
ถามว่าเป็นหยังคือแก้มใหญ่แท้แก้มอีเลียนาค่อยก็เกิดมาจังซี่เนาะเพิ่นว่าหลานก็ได้น้อยมากินน้ำกันนะแซ่บแซ่บอืมน้องกุ้ง เฮ็ดไข่ให้ไหม
Ok, jeg må se på når vi står, ok?
อืม
Your life is
ฮัลโหล
master.
ไข่เยิ้มๆนี่เห็นไหมเนี่ย ไม่ออกกล้องคุณนะ
ฮะ
อืม
Your master.
ไม่ใส่ก่อน
เนี่ยกล้องพี่อะ
Master.
อืมไข่ดาวดิบๆแซ่บ
Emma?
Mm.
เอ็มม่ามีเติมอีกนะ
Hvem er
อืม
เพราะว่านั่นเอาอีกแล้ว
dine tre favorittkarakterer i Stranger Things?
แค่อิ่มแล้วก็แล้วไป
อืม
เดี๋ยว
เบคอน ถึงน้องจะด่าผัวเก่งแต่ว่าน้องก็ใจดีเฮ็ดกับข้าวให้กินน้อง อืมใครเงี้ยย่ามันด่าผัวมันเนาะไม่ได้ด่าเฮา
Emma?
Mm. Ja.
Hvem er dine tre favorittkarakterer i Stranger Things?
Eh, Steve, Jonathan og så Nasty. Eller jeg vet ikke hvordan du sa navnet som egentlig er.
อืม
Hvem da?
Kan du
เอาไปเติมเอากันนี่เอง
อืมอันแม่เอมม่ากินอาหารเช้าหมดไปแล้วขนมปังชิ้นครึ่งชิ้นน้อยชิ้นใหญ่พี่น้องกับเดี๋ยวค่ะกับกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ส่วนอันนี้น้องกุ้งทำเป็นอาหารเย็นไว้ให้ผัวมื้อแลงมาซ่านพี่น้องแหมเบิงน้องแม่บ้านแม่บ้านแม่เอมม่านี่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของน้องเลยแม่บ้านเดี๋ยวแม่ชิมก่อนเอมม่าอืม
Oi, oi, oi.
อืมนัวแล้วโอ้ยกุ้งแซ่บแซ่บนัวนัวมากๆเลยอ่ะกินกับขนมปังก็อร่อยนะกินกับแต่ซุปก็อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
Vil du at jeg skal spørre mamma min for rolig?
มาอย่างเอมมาเอโซเฟียอาม่าแม่กดให้อืมสองสาวเอามือติกดมองใดล่ะอีหล่ะ
Ja,
ยี่ซื้อเกมติอืมสิบเอ็ดคนได้อยู่
Mhm.
มาได้ติ
Hmm.
ก่อนจะกลับบ้านก็ให้มาดูหมากริบกันด้วยพี่น้องหมากริบริบสีแดงเขาก็เอาไปกินเอาไปทำไวน์เนี่ยทำไวน์แต่ก่อนอันพ่อปู่แม่เอ็มมาก็เอาไปทำไวน์ได้พี่น้องแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วทำไมถึงทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเด็ดสมอเล่แล้วแต่ว่าแม่เอ็มมามักกินเล่นกินเล่นมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หวานสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชอบเอาไปทำแจ่วหน่อยไหมพี่น้องเอาไปเฮ็ดพริกเจียวปลาร้าน่ะไหมหรือว่าพริกเกลือน่ะแซ่บๆเผ็ดๆน่ะพี่น้องอุ้ยสุดยอดโอ้ย sorry อันใส่ตะข่ายบ่อยากให้นกมันมากินปานหนึ่งมันยังรอดเขามากินได้อยู่พี่น้องสเตนผัวน้องกุ้งใส่ตะข่ายไว้ผลเห็นบ่พุ่น ตัวนี้ตะข่ายพุ่นบ่พอแม่เอม่าซื้อสามอันใส่แล้วอันหนึ่งอันหนึ่งบ่ได้ใส่อีกอันหนึ่งก็เลยเอามาให้สเตนแล้วเรียกว่าเดี๋ยวฉันเจียนมันต้องใส่บันไดขึ้นกลางแล้วสิเอามากลางความไว้ให้แม่เอม่าเพราะว่าเขาบ่พานกินเห็นบ่นี่พี่น้องแต่นี่ก็บ่ทันเลยได้นี่ห้อยนกกินเต็มหนึ่งเนี่ยมันมากินอาหารเขาต้องเอาเอาด่างเอาตะข่ายน่ะมากางเห็นบ่นะมันกินจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยวันนี้ไม่มีเวลาเก็บพี่น้องต้องรีบกลับบ้านไปทำธุระเนี่ยเห็นบ่เนี่ยดกแฮงข้างบนน่ะไม่ค่อยดกแล้วเพราะว่านกกินสิกลับไปเฮ็ดธุระเดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อฮือก็คือวันพรุ่งนี้หรือมะรืนน่ะแม่มาจะมาเก็บเก็บเข้าช่องฟิตก็ได้เอาไปประดับประดับตกแต่งเค้กหน่อยพี่น้องกินกับเค้กก็อร่อยเค้กผลไม้น่ะเพราะว่าเค้กมันจะมันๆหวานๆใช่ไหมแล้วก็เอาความเปรี้ยวของลูกริบสีแดงเนี่ยใส่โอ้ยเข้ากันกินเค้กหมดปอนสองปอนแบบไม่รู้ตัวพุ่นแล้วพี่น้องเห็นบ่นกกินจะหมดแล้วในทางนี้นะคุณน่ะพี่น้องสเตนแล้วบ่ทันมีเวลากลางบ่ในแม่เอามาเอามาให้สองสามมื้อเลยเด้ ไม่มีเวลาเก็บให้ดูเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย มื้อหน้ามาแม่เอ็มม่าจะไม่เฮ็ดคลิปเก็บให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ฟ้าวกลับเก็บได้ซ้ำนี่แหละสิไปกินกับแจ่ว แบบว่ากำลังสิบแปดสิบเก้าปีอ่ะประจำเดือนกำลังจะมานะจ๊ะ ก็เลยอยากกินของเปรี้ยวๆ ไปแล้วกลับกลับวันนี้นะ วิวสวยเหมือนเดิมบ้านน้องกุ้งอ่ะ แกะตรงนี้มาเจอปีไหนวันไหนก็จอดถ่าย ทุกครั้งเพราะว่าอย่างมันมีตรงภูเขาตรงนี้พี่น้อง เหมือนยอดปทุมมาสวยงามแล้วก็แกะตรงนี้มันมีหลายสีน้ำแล้วมันเยอะแล้วมันเป็นลานกว้างแม่เอม่ามักจอดถ่าย มา น่าอร่อยมากเลยอ่ะ ทั้งน่ารักทั้งน่าอร่อยปะปนกันไปพุ่นพ่อแม่เอม่าบอกว่าน่าอร่อยมันไปเลยพี่น้องมันหนีเลย มันยาน อีนี่สิอ่านกินกูแล้วเอาซะมันว่าไปเลยเว้ย ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะจ๊ะอันเนี้ยไม่ใช่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะ มาถึงบ้านแล้วก็มาทำข้าวปุ้นกินทำข้าวปุ้นแล้วก็ขนมจีนน้ำยาป้าดพี่น้องล้มแห้ง ลืมเอาอันไหนมานี่ไว้เนี่ยตรงนี้ว่าจะเอาพันไว้นี่นี่เห็นไหมดอกเนี่ยจะเอาพันมันมันล่มแห้ง ตายตายจะเอาผักชีลาวต้นหอม ต้นหอมผักชีก็คือผักหอมป้อมแล้วก็
พี่น้อยถามว่าอะไรนะที่พี่บอกว่าอะไรถั่วงอกคลุกไหนดีนะคลุกแดงกับคลุกกับชูทิศ
คุบใหม่เอ็นเอสวเกน อ่าแล้วก็เอ สลัด สลัดพี่น้องเอ้ยแม่เอม่าเหาะเหินเดินอากาศ ไม่มีเวลาดูจนว่าแก่แล้วคุณน่ะที่เป็นดอกแล้ว ไม่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ปีเนี้ย พี่น้อง สะออนคักสะออนเนี่ย ยอด ยิ่งเด็ดยิ่งปุ่งด้วยนี่สะระแหน่เนี่ย อืมมันหงำดอกไม้นี่เห็นไหมมันหงำดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมา อ่าถอนออกนี่พี่น้องเดี๋ยวจะมาถอนทิ้งนะ อืม งามคักงามเนี่ย ค่ะ ถ้าไม่อิ่ม ค่อยมาเอาใหม่อืม พักนะ กินบ่พอจังมาเอาใหม่ อยู่เมืองไทยน้องเคยทำโรงงานขนม ข้าวปุ้นมาจ้ะน้องจับงามมาก สาวลำปางเจ้าอ่ะ คน คนน่ะเอ้ยงามอีหลีแม่มากกับฟาดเบบฟาดเบบใส่ตะแกรงไปแล้ว <laughs> ผักแก้มเยอะแยะมือนี่ อืม ไอ ขนมจีนอ่ะมันมีน้ำยามันมีเอ่อปลานิลตัวหนึ่งพี่น้องก็เลยใส่น้ำหลายบ่ได้มันสิบ่นัวเดี๋ยวแม่เอมาจะมาเลือกพวก อ่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรออกนี่ที่เป็นเงียงๆนี่
มันมันจะไปหาพี่ตุ๊กมันจะไปหา
ไปนะเขาจะหลอกเราตี
แกจะเอาอย่าง
บาทาจ้าบาทาเยอะมาก
วันนี้บอกไอ้บุ๋มว่ากูจะไปหาไอ้เข็ม
อ่าโอ้ยสุดแม่พี่น้องแม่ลูกสามคุณแม่ลูกสามค่ะเดี๋ยวจะเปิดช่องอีกสองปีค่ะสองปี
เฮ้ยดากเป็นดากข้างมือเนี่ย
ดากเป็นดากนะ
ดากเท่ากระด้งเอาสิ
อันนี้ก็ผักปลูกเองของแม่เอม่าจะก็จะมีสะระแหน่สลัด
มีผู้บ่าวสำน้อยมา
ใบเสือก
แล้วก็ต้นหอม
ดูด้วยนะมึง
ใบเสือก
แล้วก็ผักชีลาวแล้วก็โอ้อันนี้ไม่ได้ปลูกเองน้องกุ้งซื้อมาแล้วก็ อ่าต้นหอมผักชีแล้วก็ผักกาดเรา
ไอ้นี่เปื่อยสุดแล้วเหรอวะ ตีนนี่
เรายกมาเนาะเรายกมาเอาอีกก็เราเอาอีกก็ไปตั้งใหม่น้องกุ้งไปตั้ง
แล้วฉันดูดให้
ไม่เอาตั้งไว้นี้สักลูกก่อนก็ได้
ใหม่ เนี่ยข้าวปุ้นน้องกุ้งจับงามงามงามล่ำ
เออไม่เหมือน
ขมแมวหน่อยจ้าซีเล็กถึง เมียโรเบิร์ตมาสุดยอดเลย อืม โรเบิร์ตลงไหลขนาดนี้เนี่ยพี่น้องเออ
เว้าไปเนาะ
อืม ขอน้องแนนก็ได้ขอดีออก็ได้
ไม่ใช่
ขออะไรได้หมดผัวไม่เคยว่าน้องหลุยนี่ซื้อเป็นว่าเล่น <laughs> ทำสวยจังเลยอ่ะ
นะคะ
อืมอืมอืม
ปอกแตงโมก็สวยเห็นไหม
ทรงผมนะ อืมสาวสำน้อยสิบห้าปีทรงผมบ๊อบ
กินปาก
<laughs> คุณนะเบิ้งเอาโลด
เมื่อก่อนพอแก้ขัดได้
คุณคุณคิดว่าคุณจะกินคนเดียวเหรอจานเนี้ย
Dann.
อืมกินโลด
คนสวย
มารีสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับเมีย ที่อามาตูจ้ะโอเคสวัสดีค่ะอากาศของข้าที่ชอบลมามี
ไม่อย่างน้อวันนี้เนาะ
จะไปวัดกับอะไรหังซัมมา
เว้าไปทุกอรหังสัมมาสัมพุท โธภ
Jeg trodde du
อ่
ควา
sa at du ikke liker.
าโซเฟีย
Ok, bare gi meg.
โซเฟียสวัสดีค่ะให้ป้าเข็มก่อน
สวัสดีค่ะพวกกับพวกกับแม่แอมมาอีกจ้ะ
อืมผัวมันมีความสุขมากเลยเข็ม
จ้า สาวๆเล่นทรายกันแล้วสาวๆนะเพชรทีกับเอมม่าไปไหนอะ หืม
På rommet.
แล้วไปทำอะไรกันเบิ่ง YouTube เตี่ยซุ่มนั่น เลียเอาอันนี้บ่เลีย
Oi!
เลียเอาอันนี้ไหม
Molly
อ๋อเลียนะ
ล่ะ ให้สเตย์ไปส่ง
Sofia.
อืม
สเตย์ไปส่งแล้วมาริจะนอนกับใคร
Patrick
ไม่ไม่ไม่
เออเอางั้นก็รอ
Sovna? Sofia.
พ่อมันก็หลับแล้ว
มารีต้องรอ
Sofia.
มารีนอนอยู่ตรงนั้นรอ
Patrik somna?
เออเอามารีมาเน่กินเอาไหม โอ้มันง่วงแล้วมาอย่าเอาอย่างสักอย่างมาลูกเจ้าเจ้านี่กะไปนอนอยู่กับลุงสเตนค่ะ นี่แต่
วันไหนเขาคนเห็นกล้องคนลุกเลยนะ
เฮ้ย
อ่า
มาเลย
มาเสือเจ็ดโมงเช้า
มะลิน้อยแซ่บไหม
แต่
แซ่บไหม
ตั้งแต่สเตนไว้บอกว่าเจ็ดโมงเช้ามาส่งน่ะ
ก้อย ให้ตัว standby ไว้เด้อเทื่อเอียงมันผิดแผนเขาจะได้ไปกัน
เอาจริงๆนะ
standby ไว้
ผัว
สิมาเปิดเล่นก็ว่าแม่สุด มันมาเปิดกดเล่นเจ้าของอ่ะ
เอามาดูหน่อยจะได้ ไม่กินนะอย่าแกะ
เอา มันมี
อ๋อ
มันมีอะไรนะกับ อันนั้นกับแม่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่บาซาบิกับแม่บาซาบิ
Om jeg
โอเคไม่เข็มโอเค พี่พาย เนี่ยจากอกหน้าปากซอย
ก้อยระวังน้ำลายเด้อ
เดมาลากับไอ้โน้ตเดี๋ยวข่าวยังพูดไม่เสร็จ
เดี๋ยวมองกันเลยดิ มองปั๊บตกใจตาตั้งเลยดิ
เดมาลาไอ้น้อยมองกูเนี่ยไม่ใช่มองก็เอาพายไว้ผมยาวอีก
อืมเอาขึ้น
เมีย ใครเมีย
มามีมามี เอ้านึกว่าเด็กน้อยอยู่ในห้องนี้แล้วลุงก็ไปจิกเอ้ยห้องอ้ามันเอาเขาย่าไว้จริงๆเลยว่ามันเปิดเป็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วกุ้งมาอย่างนี้แล้วพี่เทียมอยู่ไงอ่ะ
แล้วก็นอนแล้ว
กูโดน
โอ้ยนะ
ป้า
เก็บ
เฮียเบิร์ด
แจกเงินแล้วแจกเงินแล้วก้อย เก็บเงิน เก็บเงินหุ่นเงินเฮีย อันเอา หมูก็กลับบ้านเบิดเลยใจพี่น้องแม่อาม่ากับเอม่าจะเข้านอนบัดนี้ คลิปนี้ก็พอสำเร็จพี่น้องคลิปหน้าจะมามาพ่อกับแม่เอม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆด้วยจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ฝนก็ตกลมก็แรง